สวัสดีจ้า พี่น้องเอฟซีทุกคนจ้า สวัสดีพี่น้องผู้กำลังชมคลิปเบิ่งคลิปของป้าแอ๋วอยู่เนาะจ้า ช่องนี้คือช่องบ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบลจ้า ในคลิปนี้เนาะจ้า ป้าแอ๋วจะมาเว้ามาคุยสู่พี่น้องฟังเกี่ยวกับเรื่องโรคของหมูอีกโรคหนึ่งเนาะจ้า โรคของหมูโรคนี้ ถ้าหมูของเฮานี่ได้ติดเชื้อโรคนี้เนาะจ้า โอกาสสูญเสียนี่ถึง 100% เลยเนาะจ้ะพี่น้อง นั่นก็คือโรคกระเพาะลำไส้อักเสบในลูกสุกรเนาะจ้ะ คือว่าในลูกหมูของเฮาเนาะ โรคตัวนี้เนาะจ้ะ มันจะติดเชื้อมาจากไสเนาะจ้ะ บัดนี้หมูนั่นจะมีอาการแบบใดเนาะ แล้วก็วิธีป้องกันรักษานี่ เราจะทำยังไงเนาะจ้ะ ป้าแอ๋วจะเว้าคุยสู่ฟังในคลิปนี้เนาะจ้ะ โรคนี้มักเกิดขึ้นกับลูกหมูระยะแรกเกิด ตลอดระยะดูดนมแม่เนาะจ้ะ ช่วงที่ว่ากินนมแม่เนาะ มักป่วยเป็นโรคนี้เนาะ บาดระยะ 1 เดือนถึง 3 เดือนนี่ก็ป่วยเป็นอยู่โรคนี้ แต่ว่าบ่ค่อยเป็นหลายเนาะจ้ะ บัดนี้คือหมูใหญ่นี่ก็เป็นคือกัน แต่ว่าโอกาสที่สูญเสียชีวิตนี่บ่ค่อยมีเนาะจ้ะ สำหรับหมูใหญ่เขาก็สามารถฟื้นตัวรักษาหายได้เนาะจ้ะ แต่สำหรับลูกหมูน้อยระยะแรกเกิดตลอดระยะดูดนมนี่ ถ้าเป็นโรคนี้แล้วเนาะจ้ะ เกิดความสูญเสียเนาะ สำหรับคนเลี้ยงหมูคือเฮา ป้าแอ๋วก็เลยอยากนำเรื่องโรคตัวนี้เนาะจ้ะ มาเว้ามาคุยสู่พี่น้องผู้เลี้ยงหมูนำกันฟังเนาะ แล้วก็พี่น้องผู้เลี้ยงหมูมือใหม่ เพื่ออยากนำไปปรับไปใช้หรือว่าระวังบ่ให้มันเกิดขึ้นกับลูกหมูของเฮาเนาะจ้ะ เพื่อจะมีประโยชน์กับคนเลี้ยงหมูนำกันเนาะจ้ะ สำหรับพี่น้องเด้อจ้า ผู้เข้ามาเบิ่งคลิปใหม่ สนใจในอาชีพการเลี้ยงหมูสายพันธุ์หมูป่าลูกผสม หรือว่าหมูป่าสายพันธุ์แท้ หรือว่าหมูดำพื้นบ้านเนาะจ้ะ สนใจวิธีการเลี้ยงหมู แนะแนวแชร์ประสบการณ์สู่กันฟังเนาะจ้ะ หรือว่าชื่นชอบมักคลิปที่ป้าแอ๋วเฮ็ดลงให้เบิ่ง ก็อย่าลืมกดติดตามเด้อจ้า ช่องบ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบลของป้าแอ๋วเนาะจ้า กดกระดิ่งนำถ้าอยากรับการแจ้งเตือนเนาะจ้า เวลาป้าแอ๋วเฮ็ดคลิปใหม่ลงในช่องยูทูบเนาะจ้า ถูกใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ป้าแอ๋วคนทำคลิปเนาะ เดี๋ยวจะไปเว้าเรื่องโรคกระเพาะลำไส้อักเสบในลูกสุกรให้พี่น้องฟังเนาะจ้า เพื่อว่าเฮาสิได้เฝ้าระวังบ่ให้มันเกิดการสูญเสียกับลูกหมูของเฮาเนาะจ้า มาเว้าถึงอาการลูกหมูที่ติดเชื้อโรคตัวนี้เนาะจ้ะ สำหรับลูกหมูแรกเกิดเนาะ ตลอดระยะดูดนมแม่ ถ้าติดเชื้อแล้วเนาะจ้ะ ลูกหมูก็จะมีอาการซึมเนาะจ้ะ ซึมๆเหงาๆ บ่ค่อยกินนมแม่เนาะ แล้วก็จะมีอาการท้องเสีย ถ่ายเหลว บางตัวอาจจะมีอาเจียน มีอ้วกนำเนาะจ้ะ อ้วกของเพิ่นก็จะแบบเป็นสีเหลืองคือตะกอนนมเนาะจ้ะ เป็นข้นๆเนาะ เวลาท้องเสียถ่ายเหลวก็จะเป็นน้ำเหลืองๆเนาะจ้ะ เปียกก้น เปียกหาง เปียกขาหลังอยู่ตลอดเวลาเนาะจ้ะ ลูกหมูอ้วนๆ ถ้าติดเชื้อตัวนี้เข้าไปเนาะจ้ะ ก็จะเป็นร่างกายขาดน้ำ ท้องเสียเนาะ ก็จะผอมเร็วเนาะจ้ะ 2-3 มื้อนี่ผอมเลย กระดูกหลังขึ้น แนมเห็นกระดูกหลังเลยเนาะจ้ะ ตัวผอม ตัวจ่อยลงเลย ถ้าป่วยเป็นโรคตัวนี้เนาะจ้ะ บัดนี้สำหรับลูกหมูแรกเกิดเนาะ ที่ระยะกินนมแม่นี่ เขาก็ยังแบบว่ายังตัวน้อย เพิ่งแต่สิเกิด ภูมิต้านทานโรคเขาก็ยังบ่ทันค่อยแข็งแรงเนาะจ้ะ ถ้าป่วยเป็นโรคตัวนี้ ถ้าคนเลี้ยงหมูคือเฮานี่รักษาบ่ทัน หรือว่าบ่ได้ป้องกันไว้ก่อนนี่ มันก็จะเกิดการสูญเสียเนาะจ้ะ ลูกหมูช่วงนี้หั้น ถ้าเป็นโรคตัวนี้หั้น ถ้าได้ถ่ายเหลวแล้วติดต่อกันจัก 2-3 มื้อนี่คือตายนะจ๊ะพี่น้อง สำหรับกินอาหารบ่ทันเป็น ยังกินนมแม่อยู่นะ บัดนี้มาเว้าถึงสาเหตุในการติดเชื้อเนาะจ้ะ สำหรับหมูของเฮาเนาะ เชื้อโรคตัวนี้เป็นเชื้อโรคไวรัสเนาะจ้ะ การที่มันจะเข้าไปสู่ร่างกายของหมูเฮาได้นี่ก็คือ เข้าไปทางการให้อาหารเนาะจ้ะ คือการกินอาหาร การกินน้ำ หรือว่าทางการหายใจเนาะจ้ะ สำหรับลูกหมูแรกเกิดระยะดูดนมแม่ที่กินอาหารบ่ทันเป็นเนาะจ้ะ การติดเชื้อก็จะมาจากการกินนมจากเต้านมแม่ เต้านมแม่อาจจะบ่สะอาด หรือว่ามีเชื้อโรคปนเปื้อนอยู่เนาะจ้ะ หรือว่าการหายใจ เอาจมูกไปถืกไปดมในสิ่งที่ว่าหมูที่ติดเชื้อขับถ่ายออกมาเนาะจ้ะ ก็เฮ็ดให้ลูกหมูนั่นติดเชื้อได้คือกันเนาะจ้ะ สำหรับการติดเชื้อเข้าสู่ร่างกายของหมูเนาะจ้ะ บัดนี้เชื้อโรคนั่นพอเข้าไปอยู่ในร่างกายหมูแล้ว เขาก็จะมีระยะฟักโตเนาะจ้ะ 3-4 วันเนาะ ในระยะฟักโตในร่างกายของลูกหมูจะสิออกอาการมาให้เราเห็นว่ามีอาการซึม หรือว่าท้องเสียถ่ายเหลวเนาะจ้ะ แสดงอาการให้เรารู้ว่าลูกหมูเฮาป่วยเนาะ บัดนี้มาเว้าถึงวิธีป้องกันเนาะจ้ะ บ่ให้ลูกหมูของเฮานี่เป็นโรคกระเพาะลำไส้อักเสบเนาะจ้ะ ป้าแอ๋วจะเว้าเน้นถึงลูกหมูระยะแรกเกิด ตลอดระยะดูดนมแม่เนาะจ้ะ เพราะว่าระยะนี้เป็นระยะเสี่ยงต่อการสูญเสียถึง 100% ถ้าลูกหมูเฮาได้ป่วยเป็นโรคตัวนี้เนาะจ้ะ สำหรับลูกหมูที่ว่าหย่านมแล้ว อายุตั้งแต่ 1 เดือนขึ้นไปถึง 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือนนี่ก็อาจจะมีอาการอยู่ แต่ว่าก็สามารถที่ว่าจะรักษาได้บ่ถึงกับสูญเสียเนาะจ้ะ ก็เลยอยากเว้าถึงวิธีป้องกันสำหรับลูกหมูแรกเกิดเนาะจ้ะ เพราะว่าลูกหมูช่วงนี้หั้นมักจะมีอาการท้องเสียถ่ายเหลว แล้วก็มีการตายไวเนาะจ้ะ เพราะว่าลูกหมูนี่เกิดใหม่เนาะจ้ะ สภาวะร่างกายเนี่ยยังบ่ทันแข็งแรงเนาะ อวัยวะภายในก็บ่ทันแข็งแรง ภูมิต้านทานโรคก็บ่ทันมี เพราะว่าบ่ทันได้กินนมแม่เนาะจ้ะพี่น้อง ก็เลยเสี่ยงต่อกับการติดเชื้อกับโรคตัวนี้ บัดนี้เฮาคนเลี้ยงหมูเนาะจ้ะ เฮาก็ต้องป้องกันไว้เนาะจ้ะ บ่ให้มันเกิดขึ้นน่ะนะ ก็คือการใช้ยากรอกปากเนาะจ้ะ เป็นหัวปั๊มเนาะ นี่ล่ะคือในรูปภาพที่ป้าแอ๋วเอาให้พี่น้องเบิ่งนี่จ้ะ ยากรอกปากที่ป้าแอ๋วใช้ประจำเลยอยู่ฟาร์มเนาะจ้ะ ต้องกรอกปากลูกหมู เวลาแรกเกิดคลอดออกมาใหม่ๆเนาะจ้ะ กรอกปากก่อน เป็นหัวปั๊ม เฮาก็กดใส่ปากลูกหมูเนาะจ้ะ ก่อนจะเอาลงไปกินนมแม่เนาะ เป็นยาฆ่าเชื้อเนาะจ้ะ ชนิดแกรมบวกแกรมลบเนาะจ้ะ ฆ่าเชื้อเนาะ สำหรับระบบทางเดินหายใจ ระบบทางเดินอาหารเนาะจ้ะ ยาตัวนี้ใช้ดีอยู่จ้ะ ป้าแอ๋วใช้มาก็รู้สึกว่าลูกหมูบ่ค่อยมีอาการเจ็บป่วยเรื่องโรคกระเพาะลำไส้อักเสบเนาะจ้ะ การกรอกปากลูกหมู คลอดออกมาใหม่ เฮาก็กรอกซะก่อน จั่งเอาลงให้ลูกหมูกินนมแม่เนาะจ้ะ บัดนี้เฮาก็สังเกตเบิ่ง ถ้าลูกหมูตัวใดที่ว่าร่างกายอ่อนแอเนาะจ้ะ หรือว่าตัวน้อยเนาะ ตัวบ่ค่อยแข็งแรงเนาะ เฮาก็จะมาใช้ยากรอกปากตัวนี้หั้น ให้กดใส่ปากเพิ่นนั่น ติดต่อกันอยู่ 3 วัน วันละหนึ่งครั้งเนาะจ้ะพี่น้อง สำหรับลูกหมูที่ร่างกายอ่อนแอ ตัวน้อย ตัวจ่อยเนาะจ้ะ ตัวบ่แข็งแรงคือหมู่เนาะ เพื่อว่าเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันโรคให้เพิ่นนั่นนะจ้ะพี่น้อง บัดนี้มาเว้าถึงวิธีการรักษาเนาะจ้ะ สำหรับลูกหมูที่ว่าติดเชื้อ แล้วก็มีอาการป่วยเป็นโรคกระเพาะลำไส้อักเสบเนาะจ้ะ เพื่อว่าพี่น้องผู้เลี้ยงหมูนำกันกำลังประสบปัญหาที่ว่าลูกหมูหั้นมีอาการซึม บ่ค่อยกินนม บ่ค่อยกินอาหารเนาะจ้ะ สำหรับพวกระยะที่ว่ากินอาหารเป็นแล้วเนาะ แล้วก็มีการท้องเสียถ่ายเหลวอยู่ตลอดเวลาเนาะจ้ะ คือว่ากินเข้าไปก็คือถ่ายออกเป็นน้ำเหลืองๆจั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง วิธีการรักษาเนาะจ้ะ ยากรอกปากที่เคยกรอกปากลูกหมูที่ว่าป้าแอ๋วเอาเฮ็ดให้เบิ่งในรูปภาพอะเนาะจ้ะ ก็ใช้ได้จ้ะ เอามากรอกปากลูกหมู ตอนเช้าตอนเย็นเนาะจ้ะ ติดต่อกันอยู่ 3 วันเนาะ เอากรอกปากลูกหมูที่ว่ามีอาการซึม บ่กินนม หรือว่ามีอาการท้องเสียเนาะจ้ะ เพราะว่าถ้าเฮาเห็นระยะแรกที่ลูกหมูเป็น เฮาก็จะฟ้าวรักษาเนาะจ้ะพี่น้อง อย่าปล่อยให้เป็นหลายมื้อเด้จ้ะ คันเป็นเกิน 2-3 มื้อเนาะจ้ะพี่น้อง ถ้าลูกหมูระยะดูดนมแม่นี่จะรักษาบ่ทันเนาะจ้ะ สามารถจะสูญเสียลูกหมูได้เนาะจ้ะ ถ้าเฮาเห็นว่าลูกหมูเฮาเพิ่งจะสิเริ่มเป็นในวันแรกหรือมื้อแรกที่เฮาเห็นเนาะจ้ะ รีบรักษาจ้ะพี่น้อง เอายากรอกปากตัวนี้กรอกปากลูกหมูตอนเช้าตอนเย็นเนาะจ้ะ แล้วก็ใช้ยาสมุนไพรเนาะจ้ะ ที่ป้าแอ๋วใช้เป็นประจำควบคู่กันไปนำเนาะจ้ะ นั่นก็คือใบตองกล้วยสดเนาะจ้ะพี่น้อง ใบตองกล้วยสดของกล้วยน้ำว้าเนาะจ้ะ เก็บมาจ้ะพี่น้อง เอามาฉีกเป็นเส้นๆเนาะจ้ะ แล้วก็คั้นเนาะจ้ะ คั้นให้มันเป็นน้ำสีเขียวๆ คือน้ำยานางแกงหน่อไม้บ้านเฮานี่ล่ะจ้ะพี่น้อง คั้นให้มันเป็นน้ำเขียวๆเลย บาดนี้เราก็เอาสลิงฉีดยานั่นเนาะจ้ะ เอามาดูดเอาน้ำเขียวๆ ไอ้ใบตองกล้วยสดที่เราคั้นแล้วนั่น เอาไปกรอกปากลูกหมูเนาะจ้ะ ทุก 4 ชั่วโมงเนาะจ้ะพี่น้อง ถ้าลูกหมูของเรานั่นท้องเสียถ่ายเหลวเป็นน้ำเหลืองๆ ระยะดูดนมแม่หรือว่าหย่านมไปแล้วเนาะจ้ะ ก็สามารถใช้ได้เนาะ สำหรับพวกลูกหมูที่กินเป็นอาหารเป็นเนาะ เฮาก็ใช้เป็นใบตองกล้วยสดก็ได้ให้เพิ่นกิน หรือว่าเป็นพวกไอ้ต้นกล้วยน้ำว้าสดเนาะจ้ะ สับละเอียดให้เพิ่นกิน ตัวนี้ก็ซ่อยได้คือกันจ้ะพี่น้อง แล้วก็ใช้ยากรอกปากฆ่าเชื้อนั่นควบคู่กันไปนำเนาะจ้ะ รักษาได้เนาะจ้ะพี่น้อง ถ้าเฮาเห็นว่าลูกหมูเฮาเพิ่งจะสิเริ่มเป็นหั้น รักษาได้หายได้จ้ะ สำหรับโรคตัวนี้เฮาต้องสังเกตเวลาเฮาเลี้ยงหมูเนาะจ้ะ ลูกหมูระยะดูดนมแม่นี่ เฮาต้องสังเกตอยู่เรื่อยเนาะจ้ะ เพราะว่าลูกหมูนั่นร่างกายยังบ่ทันแข็งแรง ถือว่ายังบ่ทันปลอดภัยเนาะจ้ะ นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ป้าแอ๋วก็นำเรื่องโรคกระเพาะลำไส้อักเสบของลูกหมูมาเว้าสู่กันฟังเนาะจ้ะ เพื่อจะมีประโยชน์กับพี่น้องผู้เลี้ยงหมูนำกัน หรือว่าพี่น้องผู้กำลังเริ่มต้นเลี้ยงหมูใหม่ กำลังจะมีลูกหมูคลอดใหม่เนาะจ้ะ ก็จะได้รู้วิธีป้องกันรักษาเนาะจ้ะ บ่ให้มันเกิดการสูญเสียขึ้นกับคนเลี้ยงหมูคือเฮาเนาะจ้ะ ก็จะได้มีลูกหมูมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงเนาะจ้ะ บ่เสี่ยงกับการเป็นโรคกระเพาะลำไส้อักเสบ เฮ็ดให้ท้องเสีย แล้วก็สูญเสียลูกหมูได้เนาะ ป้าแอ๋วก็เลยมาเฮ็ดคลิปเว้าสู่ฟังเนาะจ้ะ จั่งใดก็ท้ายคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเด้อจ้า สำหรับ FC เนาะ ผู้เพิ่นเบิ่งคลิปนำกันมาตลอดเนาะจ้ะ ติดตามเบิ่งคลิปนำป้าแอ๋วมา ทั้งบ้านเฮานำแน่ แล้วก็ทั้ง สปป.ลาว นำเนาะจ้า แล้วก็พี่น้องคนไทยผู้ทำงานอยู่ต่างประเทศเนาะจ้ะ ติดตามเบิ่งคลิปนำกันมา คอมเมนต์ทักทายมาเว้ามาคุยกันเนาะจ้ะ เป็นกำลังใจให้ป้าแอ๋วคนทำคลิปเนาะ มีเรื่องหยังเกี่ยวกับการเลี้ยงหมูก็มาเว้าคุยสู่กันฟังเนาะจ้ะ เพื่อจะมีประโยชน์กับพี่น้องผู้เลี้ยงหมูนำกัน นำไปปรับไปใช้ในการเลี้ยงหมูของเจ้าของเนาะจ้า สำหรับพี่น้องผู้เข้ามาเบิ่งคลิปใหม่ อยากมาเป็น FC ใหม่ของป้าแอ๋วเนาะจ้า สนใจในการเลี้ยงหมูก็อย่าลืมกดติดตามเด้อจ้า ช่องบ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบลของป้าแอ๋วจ้า กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนนำเด้อจ้า จั่งใดคลิปนี้ก็สิเอาส่ำนี้แล้วเนาะจ้าพี่น้อง พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า จะมีเรื่องหยังเกี่ยวกับการเลี้ยงหมูของเฮาเนาะจ้า มาเว้ามาคุยสู่กันฟังอีกจ้า อยู่ดีมีความสุข โชคดีทุกผู้ทุกคนจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า